ความตั้งใจของผมเห็นแรงบันดาลใจของผมในระดับที่เข้มมากว่าผมต้องการก่อตั้งธุรกิจ Success More นะครับขึ้นมาเพื่อเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุด เพื่อที่จะทำให้ทุกคนที่เข้ามาอยู่ร่วมในทุกครอบครัว Success More คุณสามารถประสบความสำเร็จได้ และที่สำคัญความสำเร็จของคุณ ต้องมั่นคงระยะยาวด้วย มันมาจากแรงบันดาลใจตรงนี้เพราะว่าผมเป็นผู้หนึ่งนะครับที่โอเคในธุรกิจเครือข่าย ในบริษัทอินเตอร์มาหลายบริษัทด้วยกันแต่ว่าเราไม่สามารถ ได้ความมั่นคงควบคู่กับบริษัทนั้นๆได้การเติบโตขึ้นอยู่กับความรู้ความสามารถความมุ่งมั่นความทุ่มเทการใช้เครื่องมืออะไรต่างๆสามารถทำให้องค์กรของเราเติบโตจำนวนผู้คนเพิ่มมากขึ้นคนสำเร็จเพิ่มมากขึ้น แต่สิ่งที่ เราไม่สามารถควบคุมได้นั่นก็คือ ความมั่นคงระยะยาว ภัยคุกคามต่างๆในธุรกิจเครือข่าย ถ้าพูดถึงความมั่นคงระยะยาวมันมีเยอะมาก ผมจะยกตัวอย่างว่าถ้าเราเลือกบริษัทที่เจ้าของไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์นี่ก็เป็นความภัยคุกคามที่สำคัญที่ทำให้หลายคนอยู่ในบริษัทหนึ่งแล้วต้องย้ายไปอีกบริษัทหนึ่งและต้องย้ายไปอีกบริษัทหนึ่งและต้องย้ายไปอีกบริษัทหนึ่ง บางท่านเนี่ยเรียกว่าสมัครร่วมธุรกิจเครือข่ายมา10 กว่าค่าย จนค่ายต่อไปไม่รู้จะชวนใครแล้ว เพราะว่าหน้าเราก็จะบางลงเรื่อยๆบางลงเรื่อยๆนะครับ เสียเครดิตกันไปเนี่ยก็เยอะเยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเจ้าของไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์เนี่ยเราจะไม่รู้ว่านะครับอะไรเนี่ยที่ควรทำและอะไรที่ต้องทำ ถ้าไม่รู้อะไรควรทำและไม่รู้อะไรต้องทำผมยังถือว่า ยังพออภัยให้ได้สามารถเรียนรู้ได้นะครับแต่ถ้าไม่รู้อะไรห้ามทำ ตรงนี้ปัญหาใหญ่ เจ้าของธุรกิจเครือข่ายในประเทศนี้มี เป็นจำนวนมากที่ไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ไม่รู้อะไรควรทำไม่รู้อะไรต้องทำและไม่รู้อะไรห้ามทำจึงทำให้หลายคนนะครับที่มีความฝันมีความมุ่งมั่นและมีทักษะมีความรู้นะครับมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจเครือข่ายก่อนหน้านั้นมาหลายปี แต่ก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันด้วยเครื่องมือที่มันไม่ครบองค์ประกอบ Success More พอเกิดขึ้นจากแรงบันดาลใจว่าผมอยากได้ใช้ความรู้ความเข้าใจธุรกิจของเราใช้ความสามารถของเราในการที่จะสร้างเครือข่ายนะครับที่ดีที่เราได้ช่วยเหลือผู้คนที่เข้ามาอยู่ร่วมในครอบครัว Success More สามารถประสบความสำเร็จจากอะไรบ้างจากการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพที่สูงที่เรียกว่าเป็น next level เราต้องแข่งขันได้ในเรื่องนี้การวางกลยุทธ์ในเรื่องราคาก็ต้องมีความเหมาะสมเพราะว่าถ้าเราหวังทำยาว สร้างเครือข่ายผู้บริโภคได้อย่างแท้จริงราคาสินค้ามันต้องแข่งขันยาวๆได้ด้วยเช่นเดียวกันคุณภาพสินค้าราคาตลอดจนเนี่ยสาขาเราก็ต้องมีสาขาที่อำนวยความสะดวกให้กับนักธุรกิจของเรา เพื่อทำธุรกิจได้ง่ายขึ้นและสาขาของเราแต่ละที่ก็ถูกออกแบบมาว่าเราจะเป็นทั้ง Service Center แล้วก็จะเป็น Training Center ไปในตัวด้วยนะครับผมเพิ่งลงมาจากเชียงใหม่นะครับเมื่อวานไปแบบเงียบๆเพราะฉะนั้นนักธุรกิจที่อยู่ทางภาคเหนือก็ไม่รู้ ไปแบบเงียบๆเพราะอะไรครับเพราะอยากจะไปคุยกับช่างให้ได้เนื้องานว่าจะต้องตกแต่งสาขาของเราอย่างไรนะครับแล้วก็ประกาศตรงนี้อย่างเป็นทางการว่าสาขาเชียงใหม่ เราจะพร้อมให้ดำเนินการภายในสิ้นเดือนนี้นะครับ พวกเราก็จะสามารถใช้ห้องประชุมนะครับและพื้นที่ใช้สอยประมาณ300นะครับ70ตารางเมตรด้วยกัน แล้วก็ต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับใครที่อยากจะไปเยี่ยมชมสาขาเชียงใหม่ทุกคนจะได้สิทธิ์ในการหิ้วตะกร้านะครับแล้วเข้าไปหยิบสินค้าจากในเชลฟ์ หยิบคอลลาเจนนะครับหยิบยาสีฟันโลออนนะครับหยิบอาหารเสริมตัวอื่นๆหรือหยิบผลิตภัณฑ์ในกลุ่มนะครับนิลลี่โฮมน้ำยาล้างจานซักผ้าปรับผ้านุ่มแล้วก็ไป check out ที่เคาน์เตอร์พนักงานนะครับ Customer Service ก็จะยิงบาร์โค้ดให้ นะครับนี่จะเป็นสาขาที่เป็นโมเดลต้นแบบ ผมเชื่อว่า ในอนาคตนะครับจะมีโมเดลแบบนี้50สาขาเป็นอย่างน้อยนะครับ ซึ่งก็
สุดยอด
ถ้าเราวาง positioning อย่างนี้ทั้งสินค้าที่มีคุณภาพหลากหลาย
สุดยอดเลยเตรียมรวย
สาขาที่มากเพียงพอตลอดจนกลยุทธ์ในการพัฒนาคนก็คือพวกเราที่เข้ามาร่วมบางคนไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ไม่ต้องห่วงผมว่าพวกเราสามารถเก่งได้จากการเรียนรู้และลงมือทำอย่างถูกต้อง ทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้นะครับจากยานพาหนะที่คุณชายอัคระหรือน้องนิดดิวได้พูดว่านะครับเราเป็นเครื่องบิน ที่เป็นยานพาหนะที่ไปได้เร็วที่สุดและนำพาผู้คนไปประสบความสำเร็จเรื่องรายได้อย่างเดียวแต่มันเป็นเรื่องของสิ่งที่พวกเราต้องการความมั่นคงระยะยาว นะครับประสบการณ์ของนินิวหรือคุณนิก ที่มีรายได้จากเครือข่ายนะครับเดิม สองท่านนี้รวมรายได้ประมาณ 5-6 แสนบาทต่อเดือน แต่ทำไมถึงยังตัดสินใจเริ่มต้นกับ Success More ทั้งที่มีรายได้ที่ค่อนข้างดีอยู่แล้ว เหตุผลลึกๆนะครับจากการที่ได้มีการสนทนากันก็พบว่า เมื่อรู้ว่าบริษัทเดิมเกิดปัญหาบางอย่างที่รู้ว่ายังไงก็ไม่สามารถที่จะยาวได้ ได้วันนี้มิได้หมายความว่าจะได้ในวันหน้าและมิได้หมายความว่าจะได้ต่อเนื่องสม่ำเสมอตลอดไปจนเป็น passive income จริงๆการที่มาเห็นโอกาสของ Success More นั้นไปสู่การตัดสินใจ รู้เลยว่า มันไม่ง่ายนะ ที่จะมีบริษัทเครือข่ายแบบนี้ที่มีแนวคิดอย่างนี้ที่มีความมุ่งมั่นทุ่มเทและมาจากแรงบันดาลใจนะครับของทั้งตัวผมเองและก็อาจารย์นพกิจ ที่จะทำให้ Success More เราเป็นเครื่องมือเป็นยานพาหนะที่ดีที่สุดที่จะตอบโจทย์นะครับผู้ล่าฝันทุกคนครับ พวกเราเป็นนักล่าฝันใช่ไหมครับ มันไม่ได้มีเพียงพวกเรานะครับที่อยู่ในห้องนี้ ยังมีคนอีกมากมายนะครับทั้งในประเทศนี้และในประเทศเพื่อนบ้านข้างเคียงโอกาสไหนใครห้องนี้เนี่ยที่อยากนะครับได้โอกาสดีๆในชีวิตบ้างครับมือขึ้นเลยครับทุกท่านพวกเราต้องการบุคคลข้างนอกนะครับที่เรารู้จักที่เรารักเขาก็ต้องการเช่นเดียวกัน วันนี้ขอให้อดทนนะครับอันดับแรกเลยสำหรับคนที่ไม่มีประสบการณ์เรียนรู้ให้มากพอก่อน แล้วก็อดทนเราจะเจอคำปฏิเสธเนี่ย ไม่น้อยแน่เหมือนอย่างที่คุณนินิวเจอคำปฏิเสธเจอคำถามถามอะไรต่างๆนานามันเป็นเรื่องปกตินะครับธุรกิจนี้เราไม่ต้องการคนเข้ามาร่วมธุรกิจทุกๆคนแต่เราต้องการคนบางคน นะครับเราต้องการคนบางคนขอให้พวกเราเนี่ยไปหาคนบางคนเหล่านั้นนะครับแล้วก็สนับสนุนทุ่มเทถ่ายทอดความคิดความรู้ทักษะวินัยพลัง ส่งผ่านนะครับจากคนสู่คนจากรุ่นสู่รุ่นผมเชื่อว่าบนเวทีแห่งนี้มันไม่เพียงพอนะครับในการรองรับความสำเร็จของพวกเราหรอกครับ